ก็ดีแล้วให้การต้อนรับ อย่างเป็นทางการในการมาเป็นเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยในครั้งนี้
Thailand. I would like to uh, officially welcome you to Thailand and congratulate.
กับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเราทั้งสองประเทศ
I hope that your term here will be a successful one and will help to enhance
แล้วท่านนายก ท่านพลเอกเปรมก็ไป แล้ว ก็
a number of other ministers, uh, deputy prime ministers, as well as the
ใจและความเป็นมิตรภาพที่ดีที่มีระหว่างกัน นะเราเป็นมิตรกันมา หกสิบแปด ปีตั้งแต่ปีที่แล้วครบใช่ไหมนะครับท่านผมก็ชื่นชมใน ความสามารถของท่านนะ Sebastian
Show me everything. Check check.
You very much.